คือโคตรอร่อย เล็กน้ำตกเนื้อเปื่อย หล่อมีระดับเด้อ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ รายได้นะครับ ก็มาจากของขวัญเนี่ยนะครับ กินข้าวให้หล่อ กินผักหล่อ ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรายได้เนี่ยนะครับ มาจากของขวัญเนี่ยนะครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ support ของขวัญกันนะครับ ที่ support ของขวัญกัน ที่อุดหนุนของขวัญกันนะครับ ที่ซื้อของขวัญให้กันนะครับ เนี่ยก็มาจากของขวัญเนี่ยนะครับ หล่อราคาแพงเลย อันนี้คำสุดท้ายแล้ว กินยังหล่อ อันนี้คำสุดท้ายแล้วครับ หมดแล้วครับ คือแบบว่ามีความสุขมาก และอากาศหนาวๆครับ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ และอร่อยด้วย แล้วมีความสุขเลยครับ คือแบบว่าดีมากอะครับ เล็กน้ำตกเนื้อเปื่อยครับ อร่อยมากๆ